大家好，今天田飞龙来了。今天老师来教汉语三年级สวัสดีครับนักเรียนวันนี้คุณครู สอน มาสอนวิชาภาษาจีนนะครับ บทที่3ป.3 นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนกันบทที่ 8 นะนักเรียนลองดูตรงนี้นะครับแล้วลองจดภาษาไทยกำกับนะครับ คำอ่านนี้นะครับ แปลได้ว่าฉันสวมกระโปรงสีแดง เห็นไหมเราเรียนเรื่องสีกันมาตั้งแต่บทที่ 6 ใช่ไหมบทที่ 6 บทที่ 7 เราเรียนเรื่องสีทีนี้เราจะเอาสีเนี่ยเอาไปใช้กับวัสดุอย่างอื่นนะเอาไปใช้กับสิ่งของต่างๆ ดูนะบ่งบอกว่าสิ่งของนั้นมีสีอะไร ดูนะอ่านได้ว่าอย่างไรอ่านว่า วอชวน วอชวน หง หง ชุนจื่อ ฉุนจื่อโทษนะฉุนจื่อ วอชวนหงฉุนจื่อ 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 วอแปลว่าฉันชวนแปลว่าใส่หรือว่าสวมใส่นั่นเองหงนักเรียนจำได้ไหมหงมาจากคำว่าอะไร หงมาจากคำว่า สีแดงก็คือหงเซอร์นั่นเอง ฉุนจื่อหมายถึงกระโปรง บ่อชวนหงฉุนจื่อ ก็รวมแปลว่า ฉันใส่กระโปรงสีแดงนะฉันสวมกระโปรงสีแดงหรือคนไทยเรียกง่ายๆว่าฉันใส่กระโปรงสีแดงก็ได้เพราะชวนก็แปลว่าการใส่นั่นเองวอชวนหงฉุนจื่อ วอชวนหงฉุนจื่อ ฉันใส่กระโปรงสีแดง ต่อไปคำศัพท์มีอะไรบ้างมีคำว่านี่เสื้อเชิ้ต เฉินซัน เฉินซัน เฉินซันอย่าลืมจดภาษาไทยนะเฉินซัน เสื้อเชิ้ต คำนี้มาอีกแล้วฉุนจื่อ ฉุนจื่อ ฉุนจื่อ ฉุนจื่อกระโปรง เฉิน เฉินซัน เฉินซันเสื้อเชิ้ตฉุนจื่อกระโปรง ต่อไปอันนี้รู้ไหมเรียกว่าอะไรอันนี้เรียกว่าเนคไทนะนักเรียนเอาไว้สวมเสื้อเนาะใส่เสื้อเชิ้ตแล้วก็สวมเนี่ยทับไปอีกทีมันจะดูเรียบร้อย หลิงป่าย เหลียงป่าย หลิงป่าย หลิงป่าย เฉินซัน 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 ฉุนจื่อ ฉุนจื่อ หลิงป่าย หลิงป่าย ต่อไป กางเกงนั่นเอง คู่จื่อ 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 กางเกง คู่จื่อ คู่จื่อ กางเกง ต่อไป ถุงเท้านะ ว่าจื่อ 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 ถุงเท้า และคำสุดท้าย เสียจื่อก็คือรองเท้าเสียจื่อ เสียจื่อ เสียจื่อ เสียจื่อใหม่นะเฉินซัน เฉินซัน ชุนจื่อ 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 หลิงป่าย หลิงป่าย เอาโทษโทษโทษโอ้เราซื้อดูผิดต้องเป็นหลิงใต้หลิงใต้โทษนะโทษนะโทษโทษเราซื้อผิดเราซื้อยอมรับเนาะหลิงต้องตรงนี้ไม่ใช่ป่ายนะต้องเป็นใต้นะเราซื้อลืมมองหลิงใต้ หลิงใต้ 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 คู่จื่อ คู่จื่อ ว่าจื่อ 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 เสียจื่อ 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 เฉินซัน เฉินซัน ชุนจื่อ ชุนจื่อ หลิงใต้ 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 คู่จื่อ คู่จื่อ ว่าจื่อ ว่าจื่อ เสียจื่อ เสียจื่อ ไม่ทันตรงไหนนักเรียนก็ย้อนกลับเวลาไปดู คำศัพท์นั้นๆนะครับต่อไปให้นักเรียนเปิดไปหน้าที่ 48 นะ ก็จะมีคำศัพท์นะซึ่งประมาณ5คำที่หน้าเมื่อกี้เราซื้อจะไม่อ่านนะนักเรียนดูคำแปลได้นะเราซื้อจะมาอ่านข้างๆท้ายๆแล้วนะก็จะมีคำนี้เนาะคำพวกนี้เราเรียนไปเมื่อกี้เองนักเรียนดูได้นะต่อไปคำนี้นะหน้าที่48นะคำนี้อ่านว่าชวน ชวน ชวน ชวนแปลว่าการสวมใส่ ชวนชวนแปลว่าสวมใส่นั่นเองการใส่เสื้ออะไรอย่างเงี้ยก็จะใช้คำว่าชวน คำนี้อ่านว่า จี้ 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 หมายถึงการผูกหรือการติดกระดุมใช่ไหมกระดุมใช่ไหมนักเรียนเขียนวงเล็บนะเขียนไม่ใช่เขียนวงเล็บ เขียนลูกน้ำนะ คือคนละความหมายนะ แปลได้ทั้งผูกหรือแปลได้ทั้งว่าการติดกระดุม อ่านว่าจี้ จี้โอเคนะ ต่อไปเด็กผู้หญิงนักเรียนผู้หญิงอ่านว่าหนี่เซิง หนี่เซิง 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 หนี่เซิงแปลว่าในหนังสือแปลว่านักเรียนหญิงใช่ไหมนักเรียนเขียนลูกน้ำแล้วเขียนอีกความหมายนึงได้นะหนี่เซิงแปลความหมายนึงก็คือแปลว่าผู้หญิงได้เหมือนกันหนี่เซิงแปลว่าผู้หญิงก็ได้นะแปลแค่ว่าผู้หญิงเนี่ยได้เหมือนกันต่อไปคำสุดท้ายผู้ชายหรือว่าเด็กผู้ชายนะนักเรียนก็เขียนลูกน้ำแล้วเขียนว่าเด็กผู้ชายได้นะแปลว่าผู้ชายนะอ่านว่า หนันเซิง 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 หนันเซิงหนันเซิงแปลว่านักเรียนชายหรือเด็กผู้ชายก็ได้เอาใหม่นะชวน ชวน ชวนแปลว่าการสวมใส่นั่นเอง จี้ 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 จี้จี้แปลได้ทั้งว่าการผูกหรือการติดกระดุมนั่นเอง หนี่เซิง หนี่เซิงแปลว่าผู้หญิงหรือนักเรียนหญิงก็ได้ต่อไปหนันเซิง หนันเซิงแปลว่าผู้ชายหรือว่าเด็กผู้ชายก็ได้นั่นเอง ตรงนี้นักเรียนดูเอาเองนะเมื่อกี้เราซื้อสอนไปแล้ว การบ้านวันนี้นะให้นักเรียนนะครับทำงานเหมือนเดิมท้ายบทนะ ส่งมาให้เราซื้อดูนะครับ โอเคนะครับแล้วก็เพิ่มการอ่านนะนักเรียนอ่านมาให้ซื้อฟังด้วยนะครับหน้า48นะครับส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวของเราซื้อนะอ่านทุกคำเลยให้เราซื้อฟังด้วยนะครับคำละรอบเนาะแล้วก็งานเขียนนะครับงานวันนี้มี2อย่างพยายามอ่านให้เราซื้อฟังนะนักเรียนจะได้ฝึกทักษะการอ่านนะครับไงก็ฝากไว้เพียงแค่นี้อย่าลืมทำท้ายบทแล้วก็อ่านให้เราซื้อฟังหน้า48วันนี้การบ้านก็มีแค่นี้นักเรียนไม่ทันตรงไหนนักเรียนก็ย้อนเวลากลับไปดูได้นะครับไงฝากไว้เพียงแค่นี้จ้ายเจียน